สบายดีอีกรอบพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเที่ยง ออกแต่ครัวพี่น้องเอ้ยตอนอยู่ครัวขมุกขมุย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจนบ่มีเวลา ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่แหละที่เฮาก็มาเบิ่งนี่แหละตอน ชาวบ้านเฮาล้างถ้วยเนาะพี่น้อง ล้างถ้วยสามัคคี โอ้ยก็ได้ว่าเฮ็ดอีหยังเฮ็ดเค็มบ่ คนนี้เนี่ยบ่กินเนื้อ กินแกงเห็ดว่าซะ ยังดีนะมีเห็ดให้แกง <laughs> ฮะ
กินข้าวเพลเลยเฮาก็อยาก
อีหยัง
กินแล้วนี่เอ้ยจงให้โตเลยเด้อ
แต่งไปกินน้ำกันนี่
มันมีเด็กน้อยอย่างโตนะ
เอาอีหยังอีกล่ะ
สั่งไปหาเราหลาย
เด็กน้อยกับป้านเขากินนำ
กินน้ำกันเลย
กินน้ำกันคือจะเป็นหยัง ป้าเมา บัวไปกินข้าว ผมเอ้ยกองมา
ไปดียังก็
ไปกินข้าว
ไปกินอยู่มุมได้เลยไปกินอยู่มุมได้ อ้าวมันสี่เขาในเอาปากสิ
ไปเอาปากสิไก่ได้เนาะคันขา
น้ำข้าวต้มเห็นยังสันนี่นะ
ต้มไข่โปรตีนลงนิดหน่อยเด้อ
ต้มไข่
หมูย่ำตายตัวครับตัวได้กำลัง
แม่งมึงจะไปทางไหนลูกไปหลักสอบรับไหมนะ ไปเลย
ไปยังอ่ะดงกินยังเถื่อนดงแตกว่าเถื่อนไม่
ลูกว่าเถื่อนแล้ว เอาเมียส่งข่าวมันเด้อ
เออนั่นแหละอันนี้จะ
เด้ครัวเพิ่นก็มาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ ครัวสาวขวัญ FC ก็ว่าอยู่บ่มื้อวานนี้ เพิ่นคือบ่เปิดหน้าเพิ่นคือบ่เอาหมวกออกแน่นอ มาแล้วสาวแพงมาคิดเพิ่นโปกหน้าไว้นั่นหน้าเพิ่นบาดเบิดพี่น้องหัวก็หัวบาดหัวแตก ตามหน้าผากตามมันนะเพิ่นเลยโปกไว้ ยังใส่ผ้าปิดปากคือเก่า เมื่อวานนี้ ลังกล่องแล้วเพิ่นเปิดให้เบิ่งหน้าบาดเบิด แถวหน้าผากแถวหัว
แต่งมาถามมาหน้าใจ
มาตามมา
ใช้ข่าวได้ทำให้ตัว
อาลมนาธรรมา มะกะเยตุกา มาคาติปฏิโนธรรมาอุปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุปติโน มาอติตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปนา อติตาลมนาธรรมาอนาคตาลมนาธรรมาปัจจุปนาลมาตาลมนาธรรมาปหิตาลมนา อาสตาปหิตาลมนาธรรมาสัน สาปฏิฆาธรรมาอานิตสนาสาปฏิ
บวช จักองค์
ธรรมา
บวชนำสามองค์วะ
อานิทัสนาปฏิฆาธรรมาภาวิสันติเตกัง
ไปก็ไปเอาลูก
อธิปติปัจจโยอนันตราปัจจโยสามานันตราปัจจโยสหสตาปัจจโยอัญญา ปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุริสตาปัจจโยปัสสะ ปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมาปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทา ปัจจโยสนาปัจจโยมัคคปัจจัง ทัสมิงมานะสัม
อันนั้นเป็นลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายบวชให้แม่
มานังอุทังอโต อเวรังอาสาปตังนิทัญจารังนิเสโนวาสยาโนวายาวาทัสสวิคตัง
ลูกชายนะคนที่ติด
เตหะ
เก้าอี้นะพี่น้องติดเข้าเก้าอี้สีผ้านะเป็นลูกชายของเพิ่น
โหติติจานุป
ลูกชายคนโต แล้วก็มีลูกสาวอีก
โนกามิโส
ลูกสาวก็ยังน้อยๆ
ตังนาหิสโต
ประมาณ30 ปีเนี่ยแหละลูกสาวก็
ติติ ตัมมาภาโวนามาโลกังทุกังอานิปายะธรรมิ
ลูกนางอ้อยนะได้7 ปีติเอื้อยแล้วว่าหากะ30 ปี
โอ้มัน7 ปีเลยแต่มันก็น้อย
ถ้าอันนี้ได้จัวอามนะเด้อ
ว่าอ้าม11 ปี
11บ่นั่นน่ะ ข่อยแล้วว่าหากับ7-8 ปี
7 ปีเลยคนน้อยนั่นน่ะ
พี่น้องเอ้ยจัวอามนะ11 ปีว่าซะนางอ้อยนะ7โอ้ย ข่อยว่านางอ้อยนะฮะกะ4 ปี
7 ปีแล้ว
จัวอามนะ11 ปีพี่น้องนางอ้อยนะ7ลื่นกัน4 ปีเนาะ นางอ้อยเด้อสะบวชนำแม่คือกันบ่ฮะ ในไสคือบ่เห็น
นั่นแหละนาเดียจังอยากบวชนำนะ
เออ บวชเบิดสองลูกเพิ่นทั้งลูกชายทั้งลูกสาว
ฮัลโหล เด้อรถที่เอาทางครูบาอาจารย์เฮาไปกะเกียมเนาะทางพ่อเคือม พ่อให้พ่อเคือมถือตัวนี้ เจ้าเอาไข่เขาตกแตกทางพ่อ
เออให้ได้นานพี่น้อง
เอาต้นเนาะ
นี่ได้นางอ้อยนางอ้อยผู้มัดผมจุกนี่นี่นี่หากระลูกมานี่
เนาะมัน
7 ปีว่าซั่น
ญาติพี่น้อง ลูกหลาน
จัวอาม 11 ปี
ก็จะได้ เคลื่อนที่เนาะจากเครื่องเอา
มาเอาในเรื่องให้ในอันนี้ก่อนเด้อนางเด้อ
ใช่เลยเออกองมา
เอาไปรถไปรถเครื่องที่ให้แม่นเบิดนี่
ปลาโทเอาอีกแล้วปลาโท
เป็นนางผ่านะสบายอดเอา
เอาไปนี่ลมเนาะ แม่นเบิดผ่าไล่ๆของเพิ่นได้ จะหน่อย ทานเดียนเพิ่นสิเอาเนาะเพิ่นว่า เพิ่นหาเทื่อนึงแน่เนาะ บัดนี้กับทาง ผู้อยู่เฮือนก็จัดแจงเด้อ ล้างตามฮีตคองกับบ่ให้นั่นเนาะ เฮาหดใส่พอพิธีนั่นแหละมันสิเปียกเนาะ เพราะว่าตั้ง สิน้ำอบน้ำหอมใส่เนาะ ยับย้ายใส่สวยไปแล้วไปในทาง ลูกหลานเฮาก็ถือว่าเป็นคนละคนเนี่ยเนาะ ความฮักความแพงก็ถือว่าบ่ได้มาอันนั้นแหละ บัดนี้เนาะ ในความคิดฮอดคิดถึงกันแล้วเนาะ ไปเกิดดีถึงสุข สู่สวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ ถือว่ามีญาติพี่น้องทุกภาคส่วน ได้มาส่งเสียเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย รวมอายุในกา 27 28 ปีนี่แหละพี่น้องเนาะ กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง ก็ถือว่าความที่บ่คิดคาดฝัน ก็ถือว่าเป็นนาทีสุดท้าย ในวันที่ 16 เนาะ เวลา 8 โมงปลายนี่แหละเนาะ ก็ถือว่าได้ เกิดขึ้นพี่น้องเนาะ เจ้า เอา พาเอาพาปัดกวาดไปนี่เด้อ เอาสาดให้เราบอกกันบ่ให้เอาไปผืนหนึ่งเด้อ เอาไป ตัวนี้เอาไปเด้อ สาดนี่เด้อ เอาไปเลย ไปเลย เอาไปให้เบิด ตัวนี้เอาไปให้เรา สาดนี่เอาไป สาดที่ว่าอยู่ในโลงศพเอาไปเลยให้เพิ่น เอาไปเลย ก็บ่ยังฮื้ออยู่ ให้เอาไปเลย ตัวเองเอาไปเลย มันยังฮื้อออก เอาไปเลย ไปเลย ไปแล้วไปฮื้อจ้า ตัวเองผิดกันแล้วนะ เจ้าผิด
ถอกเลย ถอกไปเลย ถอกไปเลย ไปเลย ทาง เตะไปเลย เตะ
ไป
สบาย บ่เอาสารมาปู ลำบากแล้ว มันบ่สะอาดแล้วมันตรงนี้มันนี่เนาะ เฮ้ยสวนสะอาดมากคน
ไปยังบ่เอาไปกะยาบ่ไปกะยามันเป็นลมไปเลย มันเป็นลมได้
บ่ไปบ่ไป
มาทุกคน มึงคือมาเว่าในนั้นมึงสิปาเนาะไปแต่งไปแม่เลย
ไปเห็นยังเอื่อยเอ้ย อ้าวยังสิไปอยู่ โอ้ยยังอยากไปผู้ยังอยากไปพี่ภาษานำอยู่เอื่อยกะ
ไป
ว่าเอ้ย เอ้ยโทษนะนะจะสิไปเห็นยังเนาะ
เขาจูตึ้มตึ้มตั้มตั้มเขาจูกันนานพันสิเป็นลมเป็นเล็กน้องนะลูกเขาจะหายไปนั่ง จะไปเห็นยัง
คนก็หลายพี่น้องเอ้ย หลายหลาย หลายบาทมาโฮมกัน กูขี่รถมาไปรถ ไปก่อน เดี๋ยวไปทำลาง คนกับผู้ยางผู้ขี่รถนะพี่น้องเอ้ย ก็สิขอจบคลิปก่อน พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อีนายนี่บ่ไปบ่
ไปเลยอยากลูกสบายดีปะลูก
ยากลูก ลูกคือว่าบักใหญ่ยังสิว่ายากลูก
อยากไปนำแล้ว
ฮะ
กูอยู่นะเบิ่งดูตู้น้ำแข็งนะเอาเก็บให้มึงขึ้นเถอะเลย เออมันสิเปื่อยไม่ได้
โอ้ ไปบ่เบิดนะเนาะ อยู่วงยังบ่ได้ไปได้อนะเนาะ